ดินได้เดี๋ยวพูดแปลกๆไอ้ตึงมึงอะนะฮะว่าตึงมึงอะเป็นเรื่องบางนี้ว่า กูได้เมียปากเนื้อดู มึงนี่ได้เมียปากเนื้อนกอีตายโอ้ไปอยู่ปากเนื้ออ๋อ โบปากเนื้อนี่ก็อยู่เปลือกอะกูอยู่เปลือกโบปากเนื้อก็อยู่เป็นจนเป้า อะไร ว่าโบเนื้อก็อยู่แบบจนเป้า แต่เขาข้างล่างที่บ้านไง เฮ้ยลาว เห็นไหมอยู่จนเป้า เอ๊ะแก คนไม่ติดแล้วจะแม่นคุณ ก็ยกกันเป็นจนเป้าไอ้โต้ไม่ใจไปโยกกล่าวจนเป้าเจ็ด โอ้มึงตายเลยแกเด้อ ยกกันเป็นจนเป้า มันมีเป้าได้มั้งแกมีแล้วเป้าแมว เป้าเยา เป้าลือเป้าลือกันยังเป้าลือไม่เผืออย่างเป้าหัวนะ เป้าลือก็เป้าแหละเป้าหัวมาลายอ่ะ กูตีจินมันตายองจริง มีเป้าเยาเป้าลือเป้ากะเรียงอันนี้เป้ามือจอ ตึงมันมือปีนี่ก็กว้างตาตาย จอยเห็นเป้าแต่มือจอโดยไรไปแต่กูไม่ได้แรกดี มันไปเป้ามือปีกว้างมือปีแล้ว บ้าแก่ไตแต่ใจอะไร ได้เมียปากเนื้อแกอ่อนนกกินไตได้บุปากเนื้อ วันแรกกันด้วยที่ปัจจัยเนื้อ เจ้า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 เป็นบุญเนื้อ นั่นโอ้ได้บุปากเนื้ออยู่กับนุก เล่นโปรดิเล่นโปรไปก่อนนะคะเล่นกลางแล้วอันเล่นกลางแล้ว โอ้ ว่าโปรนั่นคือนั่นเลยกูแต่ว่ากูได้เมียปากเนื้อกูไม่ต้องปาดทันยังเว้ยซอยกินเย็นวับวับ แรงดีแรงดีบุปากเนื้อ แต่ว่าร้อยจังเกี่ยวร้อยนี่ภาษาเนื้อว่าเพื่อร้อยร้อยไม่ตึงลำ เรียกว่าลำลำมันร้อย แต่แสดงว่าเกือบกูโคนร้อยนะ แต่โจลำไม่ได้แดดรถ ร้อยแล้วเนี่ย ร้อยนี่ไม่กว่าลำเนี่ย ถ้าเปรียบใจต้องร้อยร้อยก็ว่าร้อยร้อยลำลำก็ว่าลำลำโอ้ ร้อยดีลำร้อยดีลำร้อยกว่าป้า ตึงแต่ว่าสมมติไม่ความว่าร้อยมากๆลำแต่แต่ ลำแก่ๆไปบางโลเลย ใจมุงลังกา หรือว่าตำขวากตำลงหมาย มันมา อันนี้ภาษาเนื้อนี่มันเป็นอะไรอย่างออกภาษาเนื้อไม่ใช่ไง นี่คือทุกได้เด็กแกตาตุกวันช่วยชวนเมียแต่วันนี้แต่อันนี้ มึงบอกตีนี้กูใจลงเองแต่กูยังไม่เอาแก่ความตั้งเลย นี่ ก็อยากได้แก อะไรแก ปี อะไรก็ ปี ปี เออ ปี เออ แสดงว่าที่กูไปกินน้ำชาหัวเช้า แสดงว่าคนจีนนั้นแกนี่นะ คอยคนจีนนั้นโก โกน้อย แต่โกปี คนเหลืองกัน โกปีนู่นด่างจ้า มันตันนั้นเลย เออ ร้อยบอกว่ามึงไปอยู่ภาคเหนือไปอยู่นานไหมครับ กูไปอยู่นาน ไปอยู่รู้หมด คิดว่าภาษาเหนือภาษาเน็ตนี่ เออ หรอย มึงไปอยู่ไหน กูไปอยู่จังหวัดแพร่ กูมาจุ่มไปกลางไกลวัด รอย กี่แพร่เจือ คนเหลือง แพร่ไม่ใช่แพร่เจือเลย น่ากลาดวันนี้ไข้หวัด 2009 จริงเจ้า น่ากลัวว่าป้าเป็นละตาย ไข้หวัด 2009 เออ กูน่ากลัว กูใจน่ากลัว อนามัยอยู่นี่ มึงรู้แล้วว่าโตไข้หวัด 2009 เออ มา 2005 นี่กูว่าเดี๋ยว 400 นู่น มันกว้างมากกูเล่นหลังเลย นี่กูยืม 2009 นะ แต่กูว่าเดี๋ยว เขาไล่หลักไข้หวัดกันเด้ คือมันมีได้ไหม บอกว่า